สวัสดีทักทายครับ วันนี้มาเจอกันก็แกงผักกูดใส่กุ้ง ก็เมนูที่เคยกินแล้วแหละ อร่อย ติดใจก็เลยมาทำอีก มาครับกินด้วยกัน แกงผักกูดใส่กุ้ง กินกับข้าวเหนียวนะครับวันนี้
ข้าวบ้านๆแต่รสชาติอร่อย สดน้ำมันนะคล่องคอมาก
อร่อยครับ เปรี้ยวพอดีพอดี
อุ้ยทำไมมันยาวอย่างนี้
หลายก้านนี่เจอ ไปเด็ดหนังข้างนี่
ไม่ตั้งแต่เหยียดยาวอย่างนั้น
แกงผักกูดแกงบ้านๆอร่อย
เอาสักดอกไหม
ไม่เอา เผ็ดเกินไป
อร่อยนะ
ซดน้ำมันคล่องคอเลย ทำเองนี่มันซดได้สบายเลยครับเราจะเอารสชาติขนาดไหนเรานี้ได้กะเกณฑ์ได้
ซื้อก็ไม่มีขายหรอกเมนูเนี้ย
ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่เผ็ดเกินไป และก็ไม่มีใครทำขายด้วย เมนูผักแกงผักกูดใส่กุ้ง
อย่างดีที่เขาทำขายคือต้มกะทิ
อืม
เลี่ยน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 
ต้มกะทิเราก็ไม่กิน ไม่กินกะทิ
ต้มเถ กะทิกลายเป็นเถ กับข้าวโบราณ
สำหรับข้าวเหนียวเราซื้อเป็นถุงนะครับ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่ากินข้าวเหนียวทำไมไม่มีกระติบข้าวเหนียว เพราะว่าเราซื้อเขาใส่ถุงมา ไม่ได้ไม่ได้นึ่งเอง
น้ำอร่อยมากเลยนะ
อืม ถุงละสิบบาทข้าวเหนียวก็พอได้กิน เยอะอยู่ ห่อใหญ่นะครับ ให้ดูไม่ได้บางๆเหมือนบางที่บางแห่ง บางที่บางแห่งเขาจะทำแบนๆก็ไม่มาก อร่อยมาก อร่อยมาก
ผักนี่เอาแต่ยอดเหลือนิดเดียว
อืม โอเคครับผม พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้กินแกงผักกูดก็แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชมจนจบคลิป